นะคะเข้าสู่เดือนของเขาเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างโอ้โห
ครับ
วุ่นวาย
อืม
งานเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่มันเป็นเดือนเกี่ยวพันกับในเรื่องของการคิดเห็น
ครับ อืม
การแสดงออกในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะต้องระดมความคิดเป็นการระดม
อืม อืม ครับ
นะคะการระดมความคิดมันก็จะมีทั้งที่คล้อยตามและก็ไม่คล้อยตามเพราะฉะนั้นหลักๆเลยชาวราศีสิงห์เดือนนี้ก็อะไรก็ตามแต่อย่าตัดสินใจเพียงลำพังบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องพึ่งกับส่วนรวม
อืม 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 ครับ
งานที่เป็นส่วนรวมการตัดสินใจการแสดงออกความคิดเห็นร่วมกันเพื่อทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็ผลลัพธ์ที่ทุกคนยอมรับได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยชาวราศีสิงห์เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่จะต้องทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม
อืม อืม
การคิดการร่วมกันทำด้วยกันแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางอย่างอาจจะมีราบรื่นและไม่ราบรื่นบ้าง
อืม อืม
แต่โดยภาพรวมทั้งหมดอาจจะมีอุปสรรคแต่มันเป็นอุปสรรคเพื่อที่จะหาทางออกเพื่อให้ไม่ไม่ให้เกิดอุปสรรคอีกครั้งหนึ่ง
อื ม
อย่างน้อยๆมีปัญหากันไว้ตอนต้นดีกว่าจะมีปัญหากันไว้ตอนปลาย
อื
นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์
ม โอ้ ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงในเรื่องของงาน
อืม
ด้วยความที่ว่าคิดหลายอย่างอยากทำหลายอย่าง
อืม
แนวความคิดบางอย่างมันก็อาจจะตีกันมันอาจจะเขาเรียกว่ามันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จทุกอย่างที่เราคาดหวังเพราะนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปทีละอย่างรอบคอบไปทีละเรื่องทุกอย่างจะสำเร็จอย่างมั่นคง
อืม อื
เนาะ
มครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเดือนนี้ค่ะชัดเจนว่าเดือนนี้มันก็จะมีในเรื่องของทั้งช่องทางของรายรับและก็ช่องทางของรายจ่ายมันก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน
อืม
รายรับก็จะทำรายจ่ายก็จะออกเพราะฉะนั้นในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็ต้องอย่างที่บอกค่ะว่าต้องรัดกุมรอบคอบทุกอย่างอะไรก็ตามแต่การจะตัดสินใจในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการเงินเนี่ยอย่าตัดสินใจคนเดียวถ้ามีเรื่องของครอบครัวที่ต้องตัดสินใจร่วมกันก็ต้องขอความคิดเห็น
ครับ อืม ครับ
ในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของการเงินให้ดีเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องทางของการรั่วไหลเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาข้อขัดแย้งข้อพิพาทในเรื่องของการเงินได้
อืม อืม ครับ
ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ต้องรอบคอบทำเอกสารทำธุรกรรมทางด้านการเงินให้ถูกต้องเข้าไว้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในช่วงท้ายนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักอันนี้ปรากฏว่าคนที่เป็นคนโสดก็มีความเจ้าชู้
อืม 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 อืม
ยังเป็นลักษณะของความรักที่ยังไม่ได้เลือกใครลงตัวชัดเจน
อืม
อาจจะมีความรักอยู่หลายรูปแบบแต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องขอเวลาในการเลือกเฟ้นนิดนึง
อาจจะเป็นเหมือนแนวมีแต่ปริมาณแต่คุณภาพไม่ได้
ใช่ยังมีอาจารย์โอมพูดถูกค่ะคือปริมาณแต่ว่าคุณภาพยังไม่ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องคัดเลือกต่อไปอยู่
อ่า <laughs> ประมาณนี้ ยังไม่เจอคุณภาพ อืม
ก็จะมีทั้งถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจ
ครับ
นะถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ อาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ทำร่วมกันในเรื่องของครอบครัวเกิดขึ้น
ทำเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอื
อ่าทำงานเป็นทีมไปทำกิจกรรมต่างๆภายนอกก็คือไปเที่ยวกันกับครอบครัว
ม อืม
แต่ก็ระมัดระวังทะเลาะกันระหว่างทางด้วยนะ
โอ้
บางครั้งพูดไปเรื่องอื่นๆต่างๆนานาหาเอาไปมาหาเรื่องทะเลาะกันเฉยเลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องพยายามอย่าพูดถึงเรื่องเก่าหรือพยายามอย่าแขวะให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดอารมณ์โมโหเพื่อลดความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์คำพูดในเรื่องของความรักนะคะแต่โดยภาพรวมเนี่ยคุณก็จะเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปของคนรักโดยทั่วไปนะคะ
ครับ อื ม อืมครับผม
สำหรับชาวราศีสิงห์
สิงห์นะครับสิงห์นี่ก็แสดงว่าอีเวนต์เยอะสังคมเยอะ
ใช่ค่ะ
ทำงานกับคนเยอะๆอยู่กับคนมากๆก็
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรมากก็ระวังอย่าไปขัดกันนะครับตรงนี้เหมือนกับเมถุนตะกี้คล้ายๆกันเพราะนั่นคือเมถุนกับสิงห์
ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเสียอารมณ์นะ
อ่าคล้ายๆกันต้องระวังต้องปล่อยวางประมาณนี้นะฮะ
ใช่